กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีลบข้อความนะครับใน Gmail ของเรานะครับ ลบยังไงนะครับลบทีเดียวให้มันไปให้หมดเลยนายช่างไม่ต้องมาลบทีละอันนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะเข้าไปที่ Gmail นะครับ เข้าไปที่แอป Gmail นะครับ เราจะลบยังไงนายช่างนะครับ ถ้าเราลบใน Gmail แบบนี้นะครับเราก็จะกด ติ๊กถูกทีละอันแบบนี้ใช่ไหมครับ ติ๊กถูกไปทีละอันทีละอันแบบนี้มันก็จะยากใช่ไหมครับ บางคนมีเป็น10เป็นร้อยมันนั่งติ๊กอยู่อย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งก็คงจะติ๊กไม่หมดนะครับ <laughs> แล้วเราจะทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ออกไปนะครับไปเข้าที่ Google นะครับ Google Chrome ก็ได้นะครับ Google Chrome ของเรานะครับ เดี๋ยวเราเช็คจนหา Google Chrome นะครับตรงนี้นะครับ Google Chrome นะครับกดเข้าไปนะครับที่ Google Chrome นะครับ แล้วเพื่อนๆก็พิมพ์นะครับ พิมพ์แล้วใส่คำว่า Gmail นะครับ เห็นไหมครับ Gmail มาแล้วนะครับ กดที่ Gmail นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปที่จุด3จุดจุด3จุดมุมบนขวานะครับจุด3จุดมุมบนขวานะครับ กดเข้าไปที่จุด3จุดนะครับแล้วเพื่อนๆมาติ๊กที่เว็บไซต์นะครับเวอร์ชันเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับติ๊กตรงนี้นะครับที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับปุ๊บมันก็จะเปลี่ยน เป็นหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่ Gmail นะครับอันแรกนี้นะครับอันแรกนี้ก็ได้นะครับ Gmail Google นะครับ กดเข้าไปนะครับที่ Gmail Google นะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว Gmail ของเราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะขยายให้ดูนะครับ มาแบบนี้ก็รับทราบนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีข้อความนะครับที่เราอยากจะลบนะครับเยอะแยะมากมายนะครับบางคนมีเป็น10เป็นร้อยนะครับอยากจะลบทีเดียวเลยทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆมาดูนี่นะครับ สี่เหลี่ยมนี้นะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะขยายให้ดูนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับนี่นะครับ ให้เรามาติ๊กที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ นายช่างจนจะติ๊กนะครับติ๊กเลย ติ๊กที่สี่เหลี่ยมนะครับป๊อบ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นสี ฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็คือเราเลือกทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วเราจะลบ อย่างไรนะครับ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บให้เรากดลบที่ตรงนี้นะครับถังขยะนะครับ ตรงนี้นะครับ กดที่ถังขยะนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Gmail ทุกอย่างทุกข้อความของเราก็จะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับโซเชียลนะครับ ถ้าเราผูก Gmail กับ Facebook Google หรือ Line ต่างๆนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่แท็บโซเชียลนะครับ กดมาที่โซเชียลนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีโซเชียลก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะ กดที่เดิมนะครับ คือตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมข้างบนนี้นะครับ กดไปนะครับ ปั๊บนะครับ มันก็จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ แล้วเราก็กดลบที่ถังขยะ ข้างบนนะครับ ปุ๊บมันก็จะไปแล้วนะครับ ไปแล้วแต่ยังไม่ไปดีนะครับ เรามาดูที่นะครับ เรามาดูที่ ถังขยะนะครับ ถังขยะตรงนี้นะครับคำว่าถังขยะนะครับ เห็นไหมครับถังขยะนะครับ กดที่ถังขยะนะครับ พอเราลบทุกอย่างนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ถังขยะนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะลบนะครับในถังขยะเราก็กดเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดปั๊บ นะครับ แล้วเราก็กด ลบนะครับ กดลบได้เลยนะครับ น่าจะกดลบที่ เห็นไหมครับ ล้างถังขยะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าล้างถังขยะเลยนะครับ กดเลยล้างถังขยะเลยนะครับ แล้วก็กด ตกลงนะครับ ไปแล้วเห็นไหมครับ ข้อมูลนะครับ หรือข้อความใน Gmail ของเรานะครับ ก็จะไปเรียบร้อยนะครับ บางคนอาจจะอัดอยู่ประมาณ 500 เป็นพันก็มีนะครับ บางคนเยอะมากนะครับ เยอะเกินไปนะครับ แต่ต้องมานั่งลบทีละอันมันก็เสียเวลานานนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ถ้าใครที่อยากลบ Gmail ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ก็กดทีเดียวลบให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องมายุ่งยากเสียเวลานะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือ การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้นะครับ แก้ไขเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ